สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ พอเอารถขึ้นเสร็จนะคะ ก็เนี่ยมาทำธุระ มาทำธุระให้ยายสมควรนะคะ นี่มาทำธุระให้ยายสมควรแต่น่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเคสโทรศัพท์ยายสมควรนะคะ นี่
อนุนะ
<laughs> ขี้ขู่ไหมน้าแต ชอบมากเลย นี่ แต่ก่อนจะเป็นเคสโทรศัพท์น้าต่ายนะคะก๋วยเจ๋งเป็นคนเลือกให้นะอันเนี้ย ดูดูดู ก็ทำธุระเสร็จแล้วเขานัดลงมาเอาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เย็นเมื่อวานนี้ แต่ว่าน้าต่ายไม่ได้ลงมา ก็เลยวันนี้ให้น้าแตพามาเพราะน้าเสริมมีธุระ แต่ว่าช่วงเช้า ทีแรกว่าจะลงมาช่วงเช้า รถติดหล่มนะคะ รถติดหล่มออกไม่ได้
เกือบออกไม่ได้ครับ
เกือบออกไม่ได้
เกือบรถคอยลูน
เกือบรถคอยลูน ข่อยเห็นอยู่เด้ หักไม้ขึ้นรถเจ้าอยู่เด้
เออ แต่ก็เขาจะไปล้างนะครับ เขาไปล้าง
เดี๋ยวจะเอาไปเข้าคาแคร์ แต่คงไม่ใช่วันนี้นะ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นวันเสาร์
น่าจะไม่ใช่วันนี้ น่าจะเป็นวันเสาร์
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้อะ จำไม่ได้ เดี๋ยว
ต้องไปจ่ายค่างวดรถ มันสิเบิดก่อนอยู่แล้ววะ
เจ้าคือบ่จ่ายทั้งอันนั้น
เออ มันจะจ่ายค่าไฟนะ ค่าไฟก็ยังไม่จ่าย
ค่อยจ่ายแล้ว
เอาบิลมาแล้ว
วันนี้วันที่ 5 นี่ แต่ค่อยยังไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์ ค่า ทุกคนเนี่ยมีค่าเสมอนะคะ ทุกคนมีค่าในตัวเอง
เมื่อกี้นี้จ่ายโทรศัพท์บ้านไป 1,800 นะครับผม เพราะว่าลืมนะครับ ลืมจ่ายมา 3 เดือนนะครับ
สมพ่อบักเจ๋งมันบ่อยากอยู่นำยาย เออ มันว่าห้าวขึ้นมานอนเฮือนห้าวเถาะ มันว่า
เออ ก็เพิ่งจ่ายไป 1,800 ก็เหลือค่าไฟ ค่าไฟนี่จ่ายทุกเดือน ไม่จ่ายไม่ได้
เขาตัด
ยังไม่มีไฟสีข้าวนะครับ
ของน้าตายยังไม่ได้จ่ายเลยนะ ค่าเน็ต ค่าเน็ตบ้านยังไม่ได้จ่ายเลยเดือนนี้
เน็ตนี่จ่ายสามเครื่อง มือถือสองรายเดือน แล้วก็เน็ตบ้านนะครับ
ของน้าตายนี่จ่ายมือถือสามเครื่อง มือถือสามเครื่องแล้วก็เน็ตบ้านอีกเป็นสี่
ถามว่าฟุ่มเฟือยไหม มันก็
มันจำเป็นนะ
จำเป็น เพราะว่าเราเป็น YouTube นะครับ เราเป็น YouTube ก็ต้องได้ถ่าย
ถ่ายแล้วมันต้องอัปโหลด
มันต้องได้อัปโหลด ถ้าทำไมต้องมีสองเครื่องของน้าแต บางที AIS ก็สัญญาณล่มก็ยังพึ่งของ True ได้ บางที True ล่มก็ยังพึ่ง AIS ได้ ก็เลยจำเป็นต้องสมัครสองเครื่องนะครับ
พึ่งพาอาศัยกันได้
พึ่งพาอาศัยกันได้ ทีนี้ถ้าเราไม่ได้อัปโหลดคลิป ไม่ได้ไลฟ์สด เดี๋ยว FC เขาก็เป็นห่วงนะ มันดีนะ ดีนะ ดีอะไรรู้ไหม คือเราอยู่คนละที่ละทาง เขาเป็นห่วงเป็นใยเรานะ
ถือว่าดีมาก
ใช่ แต่ว่าน้าแตก็บอกไว้อยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีโควิดแล้ว ไม่มีโควิด บางที FC อยากจะมาเยี่ยม มาเล่น มาพักผ่อนนะครับ มาพักผ่อนมาเที่ยวก็ เราก็จะเตรียมสถานที่ไว้ให้พักผ่อนหย่อนใจนั่งเล่นชิวๆ
แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ
คือตอนเนี้ยมันก็ทำไปตามงบที่เรามี เราอาจจะทำเป็นสวนเกษตร ปลูกผักสวนครัว ทำนั่นทำนี่ เวลา FC มาจะได้ฝากเขานะ
พอดีเลยน้าแต โควิดหาย มะพร้าวเป็นลูก มะพร้าวน่าจะติดลูก ทุเรียนน่าจะได้กินแล้ว
จักปีแล้วมันสิเป็นลูกบัดนี้
นะ เอ้า เขาว่า 3 ปีก็ได้กินเด้ 3 ปี ก็ได้กิน ใช่ไหมคะ FC คะ มะพร้าว
ก็จะไปตัดหญ้าให้ต้นมะพร้าว
เขาบอกว่าถ้าปลูกต้องเหลือลูกไว้ครึ่งหนึ่งมันถึงติด แล้วก็ติดลูกเร็ว เหมือนของยายเทาไง
ก็จะค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าได้กินแน่นอน เพราะว่ามันมีน้ำ มันมีน้ำ แต่ก่อนนะไม่คิดจะปลูก เพราะว่าเขาบอกว่าปลูกมะพร้าวต้องมีน้ำ มันต้องใช้น้ำเยอะ ไม่งั้นมะพร้าวไม่เป็นลูก แล้วมันจะตาย ทีนี้เราจะเอาน้ำขึ้นมาใช้โซลาร์เซลล์ขึ้นมาก็เลย
เรามีน้ำแล้ว
มีน้ำก็เลยคิดอยากจะปลูก แต่ก็จองไว้แล้ว จองไว้อีก 30 หรือ 40 ต้นเนี่ยแหละ
เอามาปลูกไว้เนาะ
ใช่ใช่
อย่างน้อยๆ คือเราคิดแค่ว่าอย่างน้อยๆ เราได้กิน FC มาได้กิน
คือมะพร้าวเนี่ย
กินก่อนแล้วค่อยขาย
มะพร้าวเนี่ยน้อยคนที่จะปลูกได้ เพราะว่ามันต้องใช้น้ำ ต้องมีพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับ คือมะพร้าวนี่ ถ้ามี โอ้ย ผมบอกเลยว่าได้ขายแน่นอน แต่ว่าบางที่เนี่ยปลูกเพื่อที่จะถามดินดูก่อน ถามดินดูก่อนว่าลูกมันเป็นลูกออกมาแล้วมันหอมไหม ดินมันดีไหม
อ๋อ
บางทีปลูกไปเป็น 100 ต้นแล้วมะพร้าวออกมาแล้วมันไม่หอมไง
เหมือนกับที่บ้านป่าไม้อ่ะ เขาปลูกทุเรียนได้กินแล้วนะ เขาบอกว่าอร่อย ทุเรียนเนี่ยมันจะอยู่กับอากาศ เขาบอกว่า
มันอยู่กับอากาศ พื้นที่ดินอะไร
หวานแล้วก็กรอบหอม เขาบอกอ่ะ
มันเยอะอยู่ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ปลูกพืชถามดินก่อน
อ๋อ
เขาเห็นไหม เขาบอกว่ามีหมอดินไง บางทีดินตรงนี้มันเหมาะกับอะไร บางครั้งบางทีเราปลูกมะพร้าวใส่ที่สวนเราบางทีมันก็หอมหอมธรรมชาติ มันหอมเพราะว่าดินมันสมบูรณ์ ก็อาจจะเป็นได้ บางทีเราไปปลูกทุเรียนอยู่ติดริมเขาริมห้วยบางทีก็
เพราะว่า บ้านป่าไม้มันก็ไม่ได้ห่างจากบ้านกกอกหลายกิโลนะคะ เขาปลูกทุเรียนได้กินแล้ว แล้วก็อร่อยและกรอบหวาน เขาบอกว่าหวานแล้วก็หอมกว่า ที่อื่นอ่ะ
มันจะมีเพราะดิน
เออ ใช่ ใช่ เป็นเพราะดินแล้วก็เพราะอากาศ
สมัยแต่ก่อนเนี่ย สมัยทำสวนมันน่ะ แต่ก่อนก็จะมีแตงโมนะครับ แตงโมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ไม่ได้ปลูก เรากิน เราทิ้ง
เออ เฮากินแล้วเฮาถิ่มเม็ดเนาะ
แต่ว่ามันหอมนะ มันหอม
มันก็หวานนะ หวานตามธรรมชาติ
มันหวานหอมกรอบเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่แดงแบบอันนั้นอ่ะ ไม่แดง
แบบที่เขาขาย
เหมือนอยู่ที่ตลาด แต่ว่ามันหอม
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีสารพิษค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยทำสวนมันเนี่ยไม่มีการใส่ปุ๋ยใส่อะไร ไม่ได้มีการฉีดยา ถึงหน้าสวนเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีแต่ดายหญ้า
ดายหญ้า ถางหญ้า โอ้ย
มีแต่เสียหญ้า
สมัยแต่ก่อนน่ะ ทุกข์ยากปากหมองเพียงเนี่ย ถ้าว่าได้ปลูกมันแล้วก็สักพักหนึ่งฝนตก ฝนตก
ปากกำกินมันหมกบ่
โอ้ พี่มันคือแน่นอนใช่ปะ
ปากกำกินมันหมก ปากดำปากกำ
ง่วงนอนอะ จอดรถเปิดประตูมาล้างหน้าล้างตา
ก็ดีนะ แบบนั้นดีนะ
ดีอยู่ แต่ว่ามันอันตราย เจ้า มันเปิดข้างนี่เด้
เออ มันอันตรายแต่เพิ่นเปิดค่ะ แต่ว่าเจ้ายังบ่ทันเห็นน่ะเสริม ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว 4-5 กิโลหนึ่ง จอดนอน เออ งีบหนึ่งก็เอามันว่า
คือ
ดีกว่าเกิดอุบัติเหตุ
น้าแตเคยเจอแล้วไง เคยวูบแล้ว เคยวูบแล้วแบบว่าแป๊บเดียวนะวูบไปก็หลับไปเลย หลับไปสักพักหนึ่งก็สะดุ้ง เพราะว่าถ้าง่วงนี่จอดนอนเลย
เพราะว่าน้าเสริมเนี่ยเป็นคนที่แบบฝืนยากอะ น้าต่ายคือไม่ให้ฝืน ถ้าง่วงมากๆอะจอดนอนเลยนะ เพราะว่าถ้าฝืนนี่มันมีไง มันเกิดอันตราย
ร่างกายเราถ้ามันไม่ไหว มันก็จะบอกว่าต้องนอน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  มันก็เหมือนระบบรถยนต์นี่แหละ
ซื้อโออิชิไปฝากยายด้วยนะ
เออ
นี่ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย